อันนี้เพิ่งรดน้ำน้องหนามเสร็จนะคะ แล้วก็เลยมีโอกาสได้เห็น ต้นยิมโนดอกสีสวยแปลกพิเศษค่ะ อ่า ซึ่งเห็นตูมมาหลายวันแล้วนะคะ อันนี้คือเหตุผลที่จะแสดงให้ดูว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยจะกล้าทิ้งหรือว่าแจกนะคะ แจกยิมโนที่เราเพาะเม็ดขึ้นมานะคะ นี่จะเป็นออกโชอันนี้ป่วยนะคะ เป็นน่าจะเป็นแคนเกอร์ค่ะ ส่วนนี้คือเป็นคุณแม่นะคะ ปกติออกโชที่เรามีดอกจะสีขาวนะคะ แต่ว่าออกโชต้นนี้ ไม่ สีชมพูโอโรสนะคะ ในจอเนี่ยอาจจะสีจาง สีจางกว่าของจริงนิดนึงนะคะ ออกสีชมพูอ่อนๆเนาะ แต่ของจริงมันจะมีความอมส้มขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อืม เนี่ยสวยมากเลยนะคะ คือเนี่ย มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไม เราไม่ค่อยจะกล้าแจกหรือขายไปนะคะ เพื่อว่าเพราะว่ามันมีมันให้ดอกที่สวยมากนะคะ ดูหน้าตาอาจจะแบบเขียวๆ ฟูๆกลีบๆเหมือนกัน แต่พอออกดอกเนี่ยจะได้หลากหลายสีสันนะคะ นี่ก็นับว่าคุ้มทีเดียวที่เก็บรักษาต้นนี้ไว้สวยมากค่ะ